โอ้ยนั่งลงค่ะ
Okay.
สบายดีกันไหมคะ ปิดเทอมกันไปหลายวัน เปิดเทอมวันนี้ดูคึกคักเป็นพิเศษเลย วันนี้เราจะเริ่มเรียนวิชาภาษาไทยกันก่อนเลยนะคะ
Okay.
ดูในกระดานนะคะ เด็กชายเค ลุกขึ้นอ่านคำนี้
ตามมารถทัวร์ครับผม รถไฟครับรถไฟครับตามมารถไฟครับผม
ปรบมือ เด็กชายบุ๊กลุกขึ้นอ่านจากหลังมาหน้าสิ
ไฟลุกมาตาครับ
หูยเก่งมากค่ะ เดี๋ยวครูจะใส่ตัวเลขเอาไว้ นอกจากเราจะเรียนภาษาไทยแล้วนะคะ ครูก็จะเรียนภาษาคณิต ขอโทษค่ะครูพูด เราก็จะเรียนคณิตไปด้วยนะคะ น้องโฟนไหนลองอ่านจาก2431ดูสิคะ
รถไฟตามมา
เย้ แล้วก็เดี๋ยวครูจะสอนนะคะ เรื่องแต้มกับดำนะคะ
Okay.
เด็กชายเค มือไม่พาย
สบายจังเลยครับผม
เด็กชายแป๊ก
ครับ
เห็นช้างขี้
ไปเรียกเขามาเก็บสิครับ
เด็กชายเบส แก้ตัวหน่อยนะคะ
Okay.
ตำน้ำพริก
อร่อยจังเลย
เด็กชายโฟน เดี๋ยวครูคิดแป๊บหนึ่ง เข้าทางออก ครูรู้ว่าเธอคิดไม่ทัน เข้าทางออก ออกทาง พวกแกไปเรียนอนุบาลกันใหม่ดีกว่านะคะมาโต๊ะนี้ อังเปา สำนวนไทยที่ว่า ขี่ช้าง
แม่หมอตีแม่หมอ
เด็กชายบอลทหารแบกปูน ไม่ไหวจริงๆอ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนเป็นตัวอย่างให้ดูที่หน้ากระดานแล้วกันนะคะมาสำนวนไทยนะคะ
ครูครับครูครับ
ว่าไงเด็กชายเบส
คุณครูสอนให้รักในความรู้แต่เธอสอนให้รู้ในความรักครับผม
คุณครูครับ
ว่าไงเด็กชายดานุ
ผมชอบครูครับ
ทุกคนคะนี่เราก็เปิดเรียนมา 5-6 วันแล้ววันนี้ครูก็เลยคิดว่าครูอยากจะปล่อยให้เร็วสักวันหนึ่ง
ไม่มีกันบ้าง ไปนี่
คุณครูคะแล้วครูไม่เก็บการบ้านเหรอคะ
คนไม่ทำการบ้านออกมาข้างหน้าค่ะ
ใครไม่ทำออกไปครับ
ไปครับ
ทำเลยไปดิ
เร็ว
ครับทำแล้ว
ถ้าออกมาช้าครูจะตี2 ทีนะ
ไปเลยครับเราถ้าเราทำนี่เราเขาเราไปบ้ามาเขาลงเปียกไม่ใหญ่
เอามาออกมาใครไม่เอามาก็ออกมา
เราทำเสร็จแล้ว
เด็กชายเคเธอก็ไม่ทำดานุเสื้อก็ไม่อยู่ในกระ เด็กชายโฟนทำไมเธอไม่ทำการบ้าน
แม่เอาไปเขียนหวยหมดแล้วครับแม่เอาไปเขียนหวยหมดแล้วครับหวยหมดแล้วครับ
ทางโน้น ทางโน้น ไป ทำไมเธอไม่ทำการบ้าน
แม่เพิ่งคลอดน้องออกมาผมกลัวน้องไม่ฉลาดครับผมเลยเอาให้น้องเรียนอยู่บ้าน
ขอ2 ทีครับ
หันหน้าไป บอลถ้ามึงลงบนนี้นะ เด็กชายเฟสทำไมไม่ทำการบ้าน
ตั้งไว้ให้แม่เรียนที่บ้านครับ
ตั้งไว้ให้แม่เรียน ครูจะตียังไง เจ็บมัน มานี่ เธอเรียนม.4 มา5 ปีแล้วทำไมเรียนม.4 มา5 ปีแล้ว
ผมอยากซ้ำชั้นครับ
ทำไม
เพราะมีน้องซีนอยู่ครับผมเพราะมีน้องซีนอยู่ครับผม เดี๋ยวครูครับไม่ถามเรื่องการบ้าน
ทำไมเธอไม่ทำการบ้าน
ผมทำมาแล้วครับแต่ฝนตก สมุดมันเปียกครับผม
เอ้าเปียกอยู่ที่ไหน
พอเปียกครับผมทิ้งไปเลยครับ
ถ้าอย่างนี้ครูต้องตีกี่ทีคะ5 ที
แต่ถ้า10 ทีให้น้องซีนตีก็ตีได้ครับ
หนึ่ง ไป ดานุ เธอเนี่ยเป็นประธานนักเรียนซะเปล่าไม่ทำกันบ้าน
เขาไปจีบหญิงครับครูครับ
ไม่ใช่ครับ
เจ้าชู้ เจ้าชู้ คนเจ้าชู้
บ้านนี้ครับ
ทำไมเธอไม่ทำกันบ้าน
ทำเสร็จแล้วครับแต่ผมลืมเอามาครับ
เขาบอกครับเขาไปจีบสาวอีกห้องนึงครับ
เธอหลอกกูไม่ได้ล่ะเธอหลอกได้แค่ผู้หญิงของเธอเท่านั้นแหละ มาโอ้โหกางเกงก็รัดเป้ามาก
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไปนั่ง โอเคการบ้านก็ส่งพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้พอแค่นี้แล้วกัน อ๋อแต่ว่าครูนะจะ ไปไหนกันหมดแล้วคะ นี่เราสังเกตไหมว่าเด็กผู้ชายอ่ะ5-6 วันนี้รีบกลับบ้านกันทุกคนเลย ครูละเบื่อมาก นี่ทุกคนช่วงนี้ทุกคนได้เล่น Free Fire กันไหม โอ้โหตอนนี้ครูติดมากเพราะว่ามันมีตัวละครใหม่ที่ชื่อครูอ่ะเฮ้ยมันมี skill แบบนี้นะเป็นแสดงตำแหน่งศัตรูในระยะที่ยืนอยู่
สุดยอดมาก
ใช่มาใหม่มากนี่ถ้าเกิดทุกคนจะเล่นนะอย่าลืมทักมาหาครูนะ
ได้ค่ะ
โอเคแต่ว่าพูดก็พูดไปตัวละครใหม่อ่ะมันเป็นนักสืบใช่ไหม ครูก็ต้องทำตัวเป็นนักสืบ พวกเธอต้องช่วยครูนะ
ได้ค่ะ
พาครูไปสืบหน่อยว่าเด็กผู้ชายอ่ะรีบกลับบ้านไปทำอะไรมันไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่า
ต้องลอง
ครูว่านะต้องมีอะไรอยู่ในกอหญ้าแน่ๆเลย
กอไผ่ค่ะ
ไป พาครูไปบ้านเด็กผู้ชาย
ฮัลโหลอาจารย์คะ อาจารย์มาถึงไหนแล้วคะตอนนี้หนูอยู่หน้าบ้านเด็กผู้ชายแล้วค่ะยังไม่เห็นอาจารย์เลย
หนูลองหันมาทางขวาดูสิอาจารย์ยืนอยู่เนี่ย
Okay.
อาจารย์อยู่นี่ ทุกคนอาจารย์แต่งตัวเหมือนตัวละครครูในเกมไหม
เหมือน
อาจารย์เป็นคนอินกับอะไรแบบนี้มากเฮ้ยแต่ทำไมเรามาอยู่หน้าค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นอ่ะ
ก็พวกนี้เป็นศิลปินที่ค่ายค่ะอาจารย์
Okay.
เด็กผู้ชายเนี่ยนะ
ใช่
แต่มันเป็นศิลปินกันแค่2คนแล้วคนที่เหลือมากันทำไม
นั่นน่ะสิ
หรือว่าจะทำอะไรไม่ดี
ต้องไปดูค่ะ
งั้นเราแอบเข้าไปดูเข้าไปแบบนักสืบไปค่ะมอบอีกมอบ มอบอีกเร็วมอบเยอะๆ นักเรียน
เฮ้ยอาจารย์ได้ไงอ่ะ
ฉันนี่แหละพาอาจารย์มา ก็พวกแกกลับบ้านเร็วทุกวันอาจารย์ก็เป็นห่วงไงใช่
นี่พวกเธอมารวมตัวกันทำไมอ่ะทำไมไม่กลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่ทำไมไม่กลับบ้านไปทำการบ้านทำไมไม่กลับบ้านไปช่วยคุณพ่อแม่ขายของทำมาหากินกันบ้างเนี่ยฮะ มามั่วสุมทำอะไรกัน เรื่องแค่นี้เอง อาจารย์เห็นพวกเธอรีบกลับบ้านตั้งหลายวันอาจารย์นึกว่าพวกเธอจะมาทำอะไรที่ไม่ดีอาจารย์เป็นห่วง
Okay.
แล้วทำไมต้องมาร่วมกันเล่น Free Fire กันที่นี่ด้วยอ่ะ
มันสนุกมากครับ เนี่ยเล่น Free Fire สนุกมากครับผม
ทำไมไม่ช่วยพ่อแม่ทำงานฮะ
ก็ต้องรีบเล่นครับอาจารย์เพราะว่า6 โมงผมต้องรีบกลับไปช่วยงานที่บ้านครับ
อ๋อ คือเลิกเรียนเนี่ยต้องรีบกลับมาเล่นเกมเพื่อ6 โมงจะได้รีบไปช่วยพ่อแม่ทำงาน
ครับผม
โอ้ยโล่งอก ก็นึกว่าเด็กผู้ชายจะมาทำอะไรไม่ดี นึกว่ามันจะมามีอะไรกัน พูดถึงเกม Free Fire นี่เห็นอาจารย์แต่งตัวไหม
เห็นครับ โอ้
เหมือนตัวละครอะไรนะ
เหมือนนักสืบเลยครับ
ใช่ นักสืบตัวใหม่ที่ชื่อครูอ่ะใครมีแล้วบ้าง โอ้อาจารย์มีแล้วอ่ะงั้นอาจารย์ขอเล่นด้วยได้ไหม
ได้ครับผม
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลย เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูว่าตัวละครใหม่ที่ชื่อครูที่เป็นนักสืบอ่ะ มันมี skill เจ๋งยังไง อาจารย์ขอทีมเลยแล้วกัน
ทำไมชุดอาจารย์สวยจังครับ
ใช่ครับผม
ว้าว
มันแสดงตำแหน่งอะไรตำแหน่งศัตรูในระยะที่ยืนอยู่
โอ้
สุดยอดปะอยากได้เหรอ
อยากได้
เดี๋ยวอาจารย์จะเป็นนักสืบของทีมให้นะ
อย่างนี้เราก็เห็นคนสิ ให้ครูบอก
ใช่
แต่ว่ามันมีช่วงระยะเวลาแบบกำหนดด้วยไง
อ๋อถ้าเห็นตลอดเวลามันก็จะโกงไป
ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นอาจารย์เล่นอ่ะ ก็ไม่โกงหรอก
มันจะวิ่งหนีให้
สู้ๆนะครับผมเข้าหมู่บ้านแล้ว
อาจารย์โดนยิง ทุกคนปกป้องอาจารย์ด้วย
อาจารย์ไม่มียาเลย
งานเข้าแล้วครับ อินเทอร์เน็ตผมเหมือนเต้าเลยครับ
อาจารย์ผมเห็นแล้วอาจารย์
โอ้ผมโดนครับ ยังครับ
ลงมานี่ก่อนมา ตายแล้วเหรอ เฮ้ย แตกไปสอง น่าจะหมดแล้วไหมหรือเปล่า
อ๋อป๊อกแป๊กเหรออาจารย์ก็ยิงใหญ่เลย อาจารย์สายตาท่านอะ
ล็อกแป๊กไปแล้วครับ
นักเรียนแป๊บนึงนะผอ.โทรมา
อ้าว
ค่ะท่านผอ.ฉันต้องส่งงานตอนนี้เลยเหรอคะโอเคค่ะจะรีบไปนะคะอุ้ยนักเรียนงั้นครูขอออกจากเกมก่อนนะเพื่อนไปก่อนนะผอ.ก่อนพรุ่งนี้เจอกันนะ เฮ้อตัวละครครูเป็นนักสืบอย่าลืมซื้อเราจะได้ไปเล่นกับอาจารย์
โอเค
อ๋อนักเรียนอย่าลืมนะแต่งตัวให้เหมือนอาจารย์ด้วยนะ นักเรียน โอ้โห Free Fire เลิศมากอ่ะ ตอนนี้มีตัวละครใหม่นะคะ นักสืบสาวสวยที่ชื่อว่าครูค่ะ มี skill นะคะ แสดงตำแหน่งศัตรูในระยะที่ยืนอยู่ในช่วงเวลาที่กำหนดด้วย แต่งตัวก็สวย skill ก็เท่ อย่าลืมโหลดกันมาเล่นเยอะๆนะคะทุกคน อาจจะเจอเจนนี่ในเกมก็ได้นะคะ
Can you see it? Can you feel it coming? Never the same, from the fire we rise. The path that we take is how we survive. Through the ash and the flames, we come alive. Can you see it? You can't run away from destiny. There's so much more than you can see. Don't run, don't run. You can't run away from destiny. It's pain that makes the legacy. Don't run, don't run. You can't run away from destiny. There's so much more than you can see. Don't run, don't run, don't run. Sound the sirens. Are we the hunters or hunted? Born for fighting. No turning back. We'll be the last one standing in this reckoning. We buried our souls with the blood on our hands. No way to know, is this The end.